ผู้หญิงก็บอกว่าแบบ เงินเท่านี้มัน ไม่พอดูแลเขานะอะไรเงี้ย
คนที่แม่งติดดิน จะแบบไปเอาดาวและเดือนมาให้เธอมันเป็นไปไม่ได้หรอก
เท้าติดดินอย่างฉัน
เออ คงไม่มีปัญญา
คุณโต้ก็เอาแบบเป็นเหมือนแบบ พูดถึงราคาหัวใจเนาะ
พวกแบบคำว่า ค่าของใจ
อืม
ราคาหัวใจหรืออะไรเงี้ย
อืม
เพราะประโยคเด็ดของเขาที่เขาพูดคือ แพงนะสู้ไหวเหรอ จำได้ตอนมากระซิบ ไม่ผ่านนะ
อืม
แต่งเพลงไปจิบกาแฟไปครับ หอมมาก ไม่มี
เอา ไม่มีกาแฟเหรอคุณกินน้ำนี้นี่น้ำแร่
เฮ้ยแทนกันได้
น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสะอาดนี่ไม่ได้ไทยอินเลยนะ
ไม่ได้ทาอิน
นี่น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มตาสิงนี่ไม่ได้ไทยอินเลย
ไม่ต้องจับอย่างนั้นด้วย
นี่ต้องจับอย่างนี้กินเข้าไปนี่
อืม
เสียงดี
อืม
กินปุ๊บนี่สมองเลยนี่คิดจบเพลงแล้วเนี่ยรู้ป่ะ
สมองแล่นสมองแล่น โอ้โหลุยเลยมาเหมือนกันเลยได้ทุกท่อนละ
feel เพลงก็เอาแบบผมว่าเอาเป็นแบบแล้วแบบขายเนื้อหาแบบเราเอาเน้นที่เนื้อหาดีกว่าไหม
ใช่ คือเพลงนี้มันต้องไม่หนักหน่วงและรุนแรงเท่ากับเพลงที่ผ่านๆมา
อืม
พูดง่ายคือ ฟังแล้วต้องรู้สึกน่าสงสารนะสงสารแทน แบบ
ค่าของหัวใจวัดที่ตรงไหน ใจคนทั้งคนมีค่าเท่าไร
ได้คำว่าต้นทุนด้วยต้นทุน
อืม
พอมันเป็นเรื่องของราคาเรื่องของอะไรเงี้ย ก็
อืม
ไม่พอซื้อใจให้เธอรักกัน
อืม ดื้อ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 อะไร
พี่นึกถึงคำแบบ คนที่แม่งติดดิน จะแบบไปเอาดาวและเดือนมาให้เธอมันเป็นไปไม่ได้หรอก
เท้าติดดินอย่างฉัน
เออ คงไม่มีปัญญา
จ่ายเธอได้ทั้งตัวแล้ว
หมดแล้วอะ
ส่งไหม
และหัวใจ และหัวใจ เหรอได้หมดอะ
อ่ะ ชอบตรงนี้เขาเหมือนเขารู้สึกว่ามันแบบเขาพยายามทำทุกอย่างอะไรเงี้ย แต่มันแบบอารมณ์แบบมันไม่พอนึกถึงที่เขาพูดว่าที่เขาไปทำงานกับญาติเนี่ยแบบ ผู้หญิงก็บอกว่าแบบ เงินเท่านี้มัน ไม่พอดูแลเขานะอะไรเงี้ย
ตรงนี้โคตรเจ็บเลย เหมือนโดนตบหน้าหน้าชาไปหมด
ถ้าท่อนฮุกเป็นแบบ pentatonic แบบออกไทยๆวะนะ
พี่ชอบ ชอบ
ชายไทยไปเลยชายไทยไปเลย
ชอบอยู่แล้ว
แค่รักไม่พอ
อะไรอย่างนั้น ให้มันซึ้งๆเนาะซึ้งๆไทยๆ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้อะ แบบเหมือนแบบมีให้เธอเท่าไหร่ก็อะไรประมาณนั้น
ตอนนี้ก็ได้เพลงคร่าวๆแล้วครับ เดี๋ยวเราไป แต่งกันต่อในสตูแหละไป ข้างในดีกว่า กลับเข้ามาแล้ว
อยู่ในสตู
เมื่อกี้คือหิวข้าวนะครับแต่เราก็ต้องถ่ายด้วยเพราะว่าเวลาเราจำกัดจริงๆนะครับ
ใช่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  ครับ
วันนี้คุณดูแปลกๆนะฮะเนี่ย
ทำไมครับ
ดูแบบดูมีสง่าราศีแปลกๆผมเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
อืม ใช่เหมือนมีออร่า
ใช่ป่ะ
โดยเฉพาะออร่าจากดวงตา
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรครับเนี่ย
เพราะอะไร
มันเพราะอะไรครับเนี่ย
เป็นเพราะอะไร
นี่ครับ ขอบคุณแว่นจาก GDM Eyewear นะครับผมนะฮะ
ครับผม
นี่เอ้ยดีใจครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับลูกค้าเข้าแล้ว
ต้องบอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีค่า กับคนทำคลิปทำคอนเทนต์แบบเราเพราะว่าเราต้องอยู่หน้าจอตลอดจอคอมจอมือถืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันดีมากกับการที่จะมีอุปกรณ์อะไรก็ตามที่ถนอมสายตาเราด้วย
ใช่ ใช่ใช่เมื่อกี้ เหลือแค่ word 2เนี่ยนะ melody word มันยังไง
ค่ะดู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 
ไม่ผ่านไม่พอที่เธอบอกฉันนี่เวลา
ได้
ถูกแพงแล้วมันวัดที่เรื่องใด
แพง อืม
นี่ แค่นี้พอ
อืม
ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่า
ครับ
คุณโตโต้จะชอบไหม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ
ตื่นเต้นทุกเพลงเลยอะที่เวลาเพลงเสร็จเราต้องโทรไปคุยอะเดี๋ยวต้องโทรไปคุย
ใช่ อ่ะแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้เยอะๆแล้วกันนะครับผมนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ สำหรับแฟนๆรายการหาแต่เรื่องนะครับผมถ้าใครที่ชื่นชอบแว่นเท่ๆอย่างนี้สวยๆแบบนี้นะครับผม
นี่ ครับผมเราใส่ทั้งวันแล้วก็กลางคืนด้วยสายตานะครับ
อันนี้ไม่ได้เป็นสายตาอะไรแต่ว่าใส่ไว้เพื่อเพราะบางทีเราดูมือถือดูคอมพิวเตอร์มันก็ช่วยถนอมสายตาของเรา
ใช่ครับผมลองไปสอบถามกันดูนะครับผมที่ GDM Eyewear นะฮะทาง Facebook แล้วก็ IG นะครับผม
เพียงคุณบอกว่ามาจากรายการหาแต่เรื่อง
ครับผม
ได้รับส่วนลดไปเลย 30% นะครับผม
30% เยอะมาก